โอเค โอเค see you see you สวัสดีค่ะ ไป let's go <laughs> เออ very quick <laughs> มืดละ เราจะถามว่าได้ได้เหรียญอะไรมา กันแล้วเนี่ย <laughs> เซอร์ไพรส์เหรอ ทำไงดีมันมืด
ถ่ายเก่งใกล้ๆอยู่
เอ่อ อิงฟ้า ขอโทษนะ เปิดแฟลชมือถือหนูหน่อยได้ไหม เออ โอ้ สวยเลย โอ้โห สวยเลย โฆษณาแชมพู ร้อนไหม ร้อนนิดนึง โอเค เดี๋ยวจะไปโรงแรม โรงแรมใกล้มากค่ะ ฝั่งตรงข้ามแอร์พอร์ต ใกล้มาก ใกล้มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้กิจกรรมพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ เดี๋ยว เอ่อ น้องจะมีไปออกรายการนะคะ อย่ามาทำได้อย่างนี้ส่งไปในกลุ่มแล้ว
<laughs>
ได้ตอนเช้าไงมาบูให
อ๋อกลุ่มปิดเหรอ่ะ
้ใช่ใช่ค่ะ ในกลุ่มปิดค่ะ ในกลุ่มปิดค่ะ
ไอ้สุดเขาห่วงแล้ว
วันนี้ไม่ออกรายการเอ่อ the name of of the show is Showtime, right? Showtime Live on Face uh, on YouTube ใช่
มา นี่ล่ะ
tomorrow ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะจะเอ่อพาเราออกไปประมาณเก้าโมงครึ่งก็น่าจะอัดรายการตรงก็น่าจะ <laughs> เขียนไปหมดแล้ว เขียนไปหมดแล้วในกลุ่มอ่ะ ถือจะทำหน้า
เรานอนโรงแรมที่ที่โชว์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะใกล้กันใกล้กัน
ไม่ไม่ได้ยาก
โอเค
มันอยู่ในเมืองเดียวกันหมด
ไปละ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ต่อนะคะบ๊ายบาย
ไม่มีอะไรนะไปเจอกันที่โรงแรมเลย
ใช่ไม่มีอะไร เจอกันที่โรงแรมเจอหลับฝันดี
นอนหลับฝันดี
เจอกันพรุ่งนี้อีกที
เที่ยงคืนกว่าแล้วไปนอนไปนอน
ไปนอนทุกคนไปนอน เจอกันหนึ่ง
เออไปบอกเพื่อนฝูงด้วยซื้อกลุ่มปิดปักหมุดไว้ยังที่ไทยแลนด์
ปักแล้วค่ะ อย่าลืมนะ กลุ่มปิดนะคะสี่เก้าเก้า
ปักหมุดให้เพื่อน
สี่เก้าเก้า นะคะ กลุ่มปิด <laughs> ขอลิขสิทธิ์นิดนึงอ่าโอเค
เร็วๆขอลิขสิทธิ์นิดนึง บาย
bye bye มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน สี่เก้าเก้า